มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มกรรชัยถามกระติกเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหยุด จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังนะคะ หายจากเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงคราม เขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ โดยมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยรวมถึงนักประดาน้ำระดมลงพื้นที่ค้นหานักแสดงสาว ตั้งแต่ช่วงกลางดึกของคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ จนต่อมามีรายงานพบดาราสาวแตงโมแล้วนะคะ ท่ามกลางความเสียใจของครอบครัวแล้วก็แฟนๆ ค่ะ ล่าสุดนะคะ 28 กุมภาพันธ์ 65 หนุ่มกรรชัยเผยรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ถึงกรณีแตงโมนิดานะคะ หลังจากหลายๆ คนอยากให้ผมได้พูดคุยกับคนที่อยู่บนเรือ ผมเดินทางไปพูดคุยมาแล้วทั้งหมด 4 คนก็คือปอ จ๊อบ กระติก แซน จะมาออกรายการโหนกระแส ส่วนโรเบิร์ตไม่ทราบ ทำไมไม่รู้ไม่มา โดยกรรชัยได้เปิดแชทที่กระติกทักหาแตงโมนะคะ เพื่อชวนไปล่องเรือกับแก๊งเพื่อนค่ะ หนุ่มกรรชัยถามคำถามว่าทำไมกระติกถึงเดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็ไม่ร้องไห้ เพราะบางคนเห็นว่าเธอร้องเดี๋ยวไม่ร้อง ทำให้คนมองว่าเธอเองจริงใจหรือเปล่า เธอจึงบอกว่าเธอทำตัวไม่ถูก เพราะว่าไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้ากล้องแบบนี้ ก่อนที่หนุ่มกรรชัยจะบอกอีกว่าคุณต้องเปลี่ยนคำพูด การแสดงออกต้องมองว่าตนเองเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะกดปุ่มเปิดปิดให้ร้องไห้ได้ แล้วกดปุ่มปิดให้หยุดร้องได้ อยากให้ถ่ายทอดความรู้สึกที่จริงใจออกมา อย่างไรก็ตามนะคะ หนุ่มกรรชัยยังได้ทิ้งท้ายว่าครั้งนี้ ถือเป็นบทเรียนสำคัญ เพราะว่าคนอย่างแตงโมเขารักเพื่อนเขามาก ซึ่งในทางกลับกัน ถ้าวันนั้นเป็นเพื่อนแตงโมคนใดคนหนึ่งที่ตกลงไป ผมเชื่อว่าโมจะรออยู่ตรงนั้น จนกว่าจะเจอ หรือไม่แน่โมอาจจะกระโดดลงไปช่วยเลยก็ว่าได้ นี่คือสิ่งที่ผมเคยสัมผัสและรู้จักแตงโม ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ